Ducati ไม่ใช่แค่รถ แต่คือตำนาน ว่ากันว่ารถมอเตอร์ไซค์ของ Ducati มันมีจิตวิญญาณ มีความเซ็กซี่ แล้วก็โคตรเท่เลยใช่ไหมครับ คืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆ ว่าทำไมแบรนด์นี้ถึงไม่เหมือนใคร และกลายเป็นตำนานมาจนถึงยุคปัจจุบัน เรื่องมันเริ่มจากปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่อิตาลีนู่นเลยครับ Ducati ไม่ได้เริ่มมาจากการทำรถ แต่เริ่มมาจากการทำวิทยุ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด บริษัทนี้เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนวิทยุ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำในยุคนั้นเลย แต่แล้วช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็มาเยือน โรงงานของ Ducati โดนทำลายไปเกือบทั้งหมด แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ กำเนิดลูกหมาน้อยสู่ตำนานความเร็ว หลังจากคนอิตาลีต้องการยานพาหนะราคาถูก เพื่อฟื้นฟูประเทศ Ducati ก็เลยมองเห็นโอกาสนี้ และพลิกเกมด้วยการสร้างเครื่องยนต์จิ๋วๆ ที่มีชื่อว่า Cucciolo แปลว่าลูกหมาน้อย ในปี หนึ่งเก้าสี่หก เจ้าเครื่องยนต์ ห้าสิบ ซีซี ตัวนี้แหละ ที่ทำให้ผู้คนมีอิสระในการเดินทางอีกครั้ง และเป็นจุดเริ่มต้นของแผนกมอเตอร์ไซค์ในตำนานของเรา จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือ การได้วิศวกรอย่าง Fabio Taglioni เข้ามาร่วมทีม เขาเป็นคนคิดค้น ระบบวาล์ว Desmodromic อันเป็นเอกลักษณ์ของ Ducati ระบบนี้ทำให้เครื่องยนต์ลากรอบได้สูงปี๊ดโดยไร้ปัญหา เป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้ Ducati มีสมรรถนะที่เหนือชั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ชัยชนะที่อิโมลาและการกำเนิดของ Monster ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง คือปีที่โลกต้องจำ Ducati เจ็ดห้าศูนย์ เอส เอส สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าชัยชนะ ในรายการแข่งขันที่เมืองอิโมลา เหนือคู่แข่งจากญี่ปุ่น และอังกฤษได้อย่างสวยงาม ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแข่งรถ แต่เป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้ถึงความเหนือชั้นของวิศวกรรมอิตาเลียน แม้จะเจอปัญหาทางการเงิน แต่ Ducati ก็กลับมาได้อีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ด้วยการเปิดตัวรถรุ่น Monster ที่มีดีไซน์เปลือย โชว์โครงถักสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ Monster นี่แหละที่กอบกู้ Ducati ให้กลับมายืนได้อย่างสง่างาม และกลายเป็นไอคอนของวงการมอเตอร์ไซค์มาจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ Ducati ยังคงเดินหน้าคว้าชัยในการแข่งขันระดับโลกอย่าง MotoGP และ ดับเบิลยู เอส บี เค อย่างต่อเนื่อง และยังคงสร้างสรรค์มอเตอร์ไซค์ที่ทั้งสวยงามและทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Panigale ที่เป็นซุปเปอร์ส